Why am I looking at you? You're a picture in a frame.
สวัสดีค่ะ ฝ้ายช่อง Natcha Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันยิ่งใช้ยิ่งได้ รับ e-voucher สูงสุด เจ็ดพัน บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดกันเลยนะคะ สำหรับโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ เรียกว่าเอาใจคนที่ชอบช็อปค่ะ แถมได้รับ e-voucher สูงสุดถึง เจ็ดพัน บาทด้วยนะคะ เป็นโครงการที่กระตุ้นการบริโภคผู้ที่มีกำลังซื้อและสนับสนุนผู้ประกอบการที่มีการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่า แวต นั่นเองค่ะ ซึ่งสามารถที่จะลงทะเบียนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยิ่งใช้ยิ่งได้ ดอท คอม หรือแอปเป๋าตังนะคะ เริ่มวันพรุ่งนี้เป็นวันแรกค่ะ ตั้งแต่เวลา หกโมงเช้าถึง สี่ทุ่มทุกวัน จนกว่าสิทธิ์จะครบ สี่ ล้านสิทธิ์นะคะ สามารถลงทะเบียนได้ เดี๋ยวฝ้ายจะแปะลิงก์เว็บเอาไว้ให้ด้วยนะคะ รายละเอียดโครงการเพียงแค่ใช้จ่ายผ่าน G-Wallet ค่ะ กับการชำระค่าสินค้า ค่าอาหาร ค่าเครื่องดื่ม และค่าบริการ ยอดใช้จ่าย สี่หมื่น บาทแรก รับ e-voucher คืน สิบเปอร์เซ็นต์ ยอดใช้จ่าย สี่หมื่นหนึ่ง บาทขึ้นไปถึง หกหมื่น บาท รับ e-voucher คืน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สามารถใช้จ่ายผ่าน G-Wallet นะคะ โดยยอดใช้จ่ายที่นำมาคำนวณสิทธิ์ไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อคนต่อวันค่ะและจะนำยอดใช้จ่ายระหว่างวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึง สามสิบ กันยายนนี้ มาคำนวณยอดคืน e-voucher เท่านั้นนะคะ ต่อมาค่ะ คุณสมบัติผู้เข้าร่วมโครงการจะต้องมีสัญชาติไทย อายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ไม่เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่เป็นผู้ใช้สิทธิโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษและไม่เป็นผู้ใช้สิทธิโครงการคนละครึ่งเฟสสามนั่นเองค่ะ การลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนะคะ ก็จะแบ่งเป็นกลุ่มค่ะ ผู้ที่เคยร่วมโครงการภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นชิมช็อปใช้ เราเที่ยวด้วยกัน คนละครึ่ง เราชนะ หรือมสามสามเรารักกันก็ตามค่ะ จะสามารถลงทะเบียนได้สองช่องทาง ทั้งทางเว็บไซต์ ยิ่งใช้ยิ่งได้ ดอท คอม และแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ ส่วนผู้ที่ไม่เคยร่วมโครงการของรัฐมาก่อนเลย จะสามารถเข้าร่วมโครงการได้ด้วยการลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ ยิ่งใช้ยิ่งได้ ดอท คอม เท่านั้นนะคะ และกลุ่มผู้ที่ใช้สิทธิ์โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์เราชนะผ่านบัตรประชาชน ประสงค์จะเปลี่ยนโครงการก็จะต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเท่านั้นนะคะ ในกรณีที่มีความประสงค์เปลี่ยนโครงการจากคนละครึ่งเฟสสามเป็นยิ่งใช้ยิ่งได้ ก็สามารถทำได้ค่ะ แต่ว่าจะต้องดำเนินการลงทะเบียนโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ผ่านแอปเป๋าตังเท่านั้นนะคะ และสามารถเปลี่ยนได้เพียงแค่ครั้งเดียว เปลี่ยนได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ไปจนถึง ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะ ระยะเวลาโครงการนะคะ เปิดลงทะเบียนร้านค้าหรือผู้ประกอบการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่า แวต ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ที่ผ่านมาต่อเนื่องไปเรื่อยๆค่ะ ยังไม่มีการปิดรับลงทะเบียนแต่อย่างใดนะคะ ตั้งแต่เวลา หกโมงเช้าถึง สี่ทุ่มของทุกวันค่ะ เปิดลงทะเบียนสำหรับประชาชนผ่านทางเว็บไซต์ยิ่งใช้ยิ่งได้ ดอท คอม และแอปพลิเคชันเป๋าตัง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไป ตั้งแต่เวลา หกโมงเช้าถึง สี่ทุ่มของทุกวันค่ะ เริ่มใช้จ่ายจาก G-Wallet ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ รับ e-voucher ทุกวันที่ เจ็ด ของเดือนถัดไปค่ะ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ เจ็ด สิงหาคม เจ็ด กันยายน และ เจ็ด ตุลาคมค่ะ สามารถใช้ e-voucher ได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ ส่วน e-voucher นั้นไม่สามารถแลกเป็นเงินสดได้ค่ะ สิ้นสุดการใช้จ่ายเพื่อรับ e-voucher ในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ค่ะ นั่นก็แปลว่ามีเวลาให้ใช้จ่ายเพื่อรับ e-voucher ได้ สาม เดือนเต็มๆ ก็คือ หนึ่ง กรกฎาคมถึง สามสิบ กันยายนนั่นเองค่ะ ที่จะเป็นยอดใช้จ่ายนำมาคำนวณเพื่อรับ e-voucher นะคะ ยิ่งใช้ยิ่งได้รับ e-voucher มูลค่าสูงสุด เจ็ดพัน บาทค่ะ ร้านค้าที่สามารถใช้จ่ายได้ต้องเป็นร้านค้าจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่า แวต นะคะ ที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้น อย่างเช่น ร้านอาหาร ร้านเครื่องดื่ม ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป ร้านสะดวกซื้อ ร้านนวดสปา ทำเล็บทำผม และสินค้าทั่วไปอื่นๆอีกมากมายค่ะ สามารถไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้สำหรับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนี้ในเว็บไซต์ยิ่งใช้ยิ่งได้ ดอท คอม นะคะ นี่คือตัวอย่างค่ะ เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะสำหรับห้างร้านต่างๆที่เข้าร่วมโครงการนี้ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ร้านค้าทั่วไปที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่า แวต นั่นเอง ก็เข้าร่วมได้ทั้งหมดเลยนะคะ สำหรับใครที่จะต้องลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังนะคะ ถ้าหากว่าอยากจะใช้โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ เมื่อถึงเวลาที่เขาเปิดให้ลงทะเบียนให้เข้ามาที่แอปเป๋าตังตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็เข้ามาที่หน้าแรกของแอปที่หน้า G-Wallet นะคะ จากนั้นก็คลิกที่แบนเนอร์ยิ่งใช้ยิ่งได้ตรงนี้เลยนะคะ เมื่อถึงเวลาที่เขาเปิดให้ลงทะเบียน ตรงนี้ก็จะสามารถทำการลงทะเบียนได้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เขาแจ้งข้อความเตือนเอาไว้ว่าเปิดลงทะเบียนโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้เป็นต้นไป เวลา หกโมงเช้าเป็นต้นไป คือ หกโมงเช้าถึง สี่ทุ่มนั่นเองค่ะ เป็นช่วงเวลาที่เปิดให้ลงทะเบียนทุกวันจนกว่าสิทธิ์จะเต็ม สี่ ล้านสิทธิ์นะคะ ใครที่จะต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ เมื่อถึงเวลาเปิดให้ลงทะเบียน ให้เข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยิ่งใช้ยิ่งได้ ดอท คอม ตรงนี้ได้เลยนะคะ เมื่อเข้ามาที่หน้าแรกของเว็บไซต์แล้วเราก็เราสามารถคลิกดูจำนวนสิทธิ์คงเหลือได้เลยค่ะ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาให้ลงทะเบียนนะคะ เพราะฉะนั้นสิทธิ์คงเหลือก็จะต้องเป็นสิทธิ์เริ่มต้นอยู่ที่ สี่ ล้านสิทธิ์นั่นเองค่ะ คลิกดูตรงนี้ได้เลยนะคะ เราคลิกขึ้นมาดูกันเลย นี่ค่ะ จำนวนสิทธิ์ทั้งหมด สี่ ล้านสิทธิ์ และเขาก็ได้อธิบายแบบคร่าวๆของโครงการนี้เอาไว้ด้วยค่ะว่าให้สิทธิ์ e-voucher สูงสุด เจ็ดพัน บาทต่อคน โดยใช้จ่ายสูงสุด หกหมื่น บาทต่อคน ยอดใช้จ่ายที่นำมาคำนวณสิทธิ์ e-voucher ไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อคนต่อวันนะคะ เมื่อถึงเวลาใช้สิทธิ์ก็สามารถเลื่อนลงด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ สำหรับประชาชนคลิกเข้าไปที่ตรงนี้ จากนั้นก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆค่ะ นี่เลย ลงทะเบียนประชาชนอยู่ตรงนี้นะคะ สามารถกดลงทะเบียนได้เลย ตอนนี้เขายังไม่เปิดนะ เขาก็จะขึ้นข้อความแจ้งเตือนไว้แบบนี้นะคะ เหมือนในแอปเป๊ะเลย แต่ถ้าถึงเวลาที่เขาเปิดแล้ว แล้วก็สามารถลงทะเบียนได้เลยนะคะ สำหรับผู้ที่พบกับปัญหาในเรื่องของการลงทะเบียน และการใช้งานแอปเป๋าตัง สามารถสอบถามได้ที่ศูนย์ช่วยเหลือผู้เข้าร่วมโครงการได้เลยค่ะ หมายเลขนี้ ศูนย์สอง หนึ่งห้าตัว สองสองตัวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครที่เป็นร้านธงฟ้าประชารัฐสำหรับรายการรับเงินภาครัฐและการใช้งานแอปถุงเงิน ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ หมายเลข ศูนย์สอง หนึ่งสามตัว เก้าสี่ตัวแล้วกด สาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ต่อมาค่ะสำหรับคุณสมบัติผู้ได้รับสิทธิ์และข้อเสนอแนะโครงการก็สามารถติดต่อไปได้ตามเบอร์นี้ได้เลยนะคะ แต่ต้องติดต่อในวันและเวลาราชการเท่านั้นนะคะ และสุดท้ายค่ะ สามารถแจ้งเบาะแสการกระทำผิดเรื่องร้องเรียนผ่านช่องทางที่กำหนดได้ ไม่ว่าจะเป็นการร้องเรียนผ่านทางไปรษณีย์ก็ได้ตามที่อยู่นี้เลยค่ะ หรือทางอีเมลก็ได้ค่ะ ส่งอีเมลไปที่เมลนี้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ